กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะดาบพิฆาตอสูรนะฮะเวอร์ชั่น ที่ดีที่สุดนะฮะกลับมาแล้วนะฮะผมให้มาโหลดอีกแล้วนะครับผมก็ได้ทั้ง iOS และ Android เนาะก็เป็น เอ พี เค นะครับผมไม่ใช่ store ไทย store นอกนะ ก็ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วก็แจกโค้ดด้วยนะฮะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves นะ Genshin Impact Black Clover อ่า Solo Leveling เนี่ยและอีกเยอะแยะมากมายก็ มาดูที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างก็ นี่เลยครับอ่า ดับเบิลยู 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 นะ โอท็อปอัพ ดอท คอม นะไปดูได้ว่ารับเติมเกมอะไรบ้างนะแล้วก็ Ragnarok Rebirth ล่าสุดเลย แล้วก็เพจก็ O Top Up ไลน์แอดก็ O Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะฮะ ไอโหมดนี้มันก็น่ารักดีเนี่ยเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นนะ เนี่ย <laughs> โหมด idle นะครับผม นี่ไปได้ขวามือเนาะ อันนี้ก็เช่นเดิมครับผมคนที่เคยเล่นมาก็จะรู้ นี่นะ เล่นไปสักพักนึงกดคูณสองได้ครับต้องเลเวลเก้า นี่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตี guild war นะฮะ อะไรหลายๆอย่างครับ สนุกสนานเลยทีเดียวเชียว <laughs> guild war ก็ถ้ายังไม่หนึ่งโมงเช้าก็ อย่าเพิ่งวางใจนะบ้านอาจจะหายได้ ก็ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับมาเล่นได้เซิร์ฟล่าสุดนะฮะ ถ้าใครโหลดแล้วไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้รอสักครู่หรือออกเกมเข้าใหม่นะฮะ เออมันก็จะขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะประมาณนั้น เป็นเวอร์ชันที่ภาพสวยที่สุดแล้วก็ ดีที่สุด นะฮะณตอนนี้เลยนะครับผม อ่าเวลาต่อสู้นะใครไม่เคยเล่นนะครับผมก็ ออกฉากต่อสู้ได้นะ เนี่ยกดตรงนี้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้ครับผม ไปดูระบบต่างๆก็ได้ครับนี่มีอะไรบ้างตัวนี้มานะครับผม Hot Event นะฮะ อันไหนฟรีเรารับไปให้หมดนะครับผม โอ้นี่แพงเกินนะสองพันห้า ตู้สามวัน <laughs> ช่วงแรกอย่าเพิ่งเปิดนะครับผม อ่า วิอันนี้เติมนี่ว่า ช่วงแรกอย่าเพิ่งเปิดนะเก็บ อ่าเก็บเพชรไว้ก่อน ไปซื้อนู่นซื้อนี่อุปกรณ์อีกเยอะแยะมากมายนะ ตอนนี้ทางเซิร์ฟมันได้รวมเซิร์ฟกันแล้วนะหนึ่งถึงยี่สิบอะไรเงี้ย เอออันนี้ใครเล่นใครเคยเล่น ไอ ดี เก่าก็ลองกลับไปดูได้นะอันนี้ ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่อันนี้ฉลองเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะ มาพร้อมโค้ดแจกเดี๋ยวผมใส่ให้ดูด้วยอันนี้ก็เก่งอยู่แล้วครับตัวนี้ แพ็คเติมครั้งแรก อันนี้อะไรวะ อ๋อ challenge ก็ต้องให้สองคนเลเวลสามสิบนะประมาณนั้น เฮ้ยมีมี อาวุธก็ใส่ใครใส่มันประมาณนั้น part ก็ปกติ New Server แจกไหมเนี่ย ก็เป็นเกมในตำนานนะครับเกมนี้ นี่ให้มา เปิดกระชาสิบใบครับผม โอ้โห <laughs> ถ้าใครเปิดได้เคียวจิโร่นี่เติมเงินไปไกลเลยนะผม โอ้ได้เซน เซนิสุ เซนิสุเนาะ มันล็อกหรือเปล่าวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปได้ดูที่ใส่โค้ดดีกว่านะฮะ อันนี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แจกตัวนี้ด้วยซาโกจินะฮะ วันที่แปดแจกตัวนี้ไปนะใครเปิดได้เคียวจิโร่ก่อนวันที่แปดก็จะได้ตัวซ้ำจากกิจกรรมพวกนี้แหละนะ เยอะ ดีแจ่มเลยนะครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่ผมบอกเลยว่าดีที่สุดแล้วนะฮะสำหรับใครอยากจะเล่นหรือว่าใครไม่เคยลองก็ มาลองได้ผมบอกเลยเลยว่า โคตรจะดีที่สุดแล้วเสถียรที่สุดแล้วนะครับในเรื่องของ guild war ด้วย ตัวละครด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย จะมีตัวละครต่างๆนะแล้วก็เดี๋ยววันที่ห้าก็จะมีกิจกรรมแจกชุดคอร์สด้วยเนาะ อืม นี่ก็เป็น skin ของตัวนี้นะฮะ เผื่อเราฟุกได้นี่ประมาณนั้น ไม่มีภาษาไทยนะครับมีภาษาอังกฤษนะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวมาใส่โค้ดกันดีกว่ามาใส่ตรงไหนนี่เลยเนาะ อ้าวนี่ไงเจอแล้วนะครับผม อ่าปรับภาพให้สุดเลยนะจะได้ภาพที่สวยนะครับผม อ่าโค้ดแรก ดูซิว่าได้อะไรครับ หืมบอกว่าฟาวอ่ะ เฮ้ย โค้ดแรกก็ใส่ไม่ได้ซะแล้ว มันบอก not found คืออะไรวะ อย่าบอกหมดแล้วนะ ก็เป็น ดี เอส หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปด เช่นเดิมนะ นี่อันนี้ได้ครับ หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะ โอ้ ยังแจกน้อยอยู่เหรอเนี่ย ฉลองเซิร์ฟใหม่นะเฮ้ย โอ้โหดูครับผม ได้ดิสเดียวเองฮะ พอยาไส้เหรอได้สามพันเพชรเนี่ยเดี๋ยวไปลองดูเปิดก่อน โอ้ยเปิด ดอกแรกก็ไม่มาแล้วอ่ะ โอ้โหต้องเปิดด้วยกาชาเลยเนี่ยเนี่ยซื้อก่อนได้ไหม ผมว่าสมควรจะต้องรีนะครับผมถ้าใครจะเล่นจริงจังอ่ะโอ้โหได้ตัว <laughs> เฮ้ยตัวนี้โอโอเค มาว่ะ ใช่ปะเนี่ย โอ้มาเว้ย เล่นเล่นไฟคู่กับไอ้นั้นได้นะนี่ก็มานะเนี่ย อาจจะไม่เก่งกาจเท่าไอเคียวจิโร่นะผม จัดตำแหน่งใหม่ก่อน ไอไอส่งของออกไปหาของนี่แม่งโคตรเจ๋มเลยนะเกมเนี่ย แจกเยอะจริงๆเนี่ย ก็เอาไปลองเล่นดูทั้ง iOS และ Android เนาะ อันนี้ออกไป บัฟไฟไป ยังเก่งอยู่ไหมจ๊ะเวอร์ชั่นนี้ดีที่สุดแล้ว มามาทางสายเบอร์นะก็เติมสัตว์ ไม่รู้จะเติมยังไงเนาะ store นอกเออลืมไปนะผม ก็เกมมันเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะก็ ลองดูนะใครไม่เคยเล่นสำหรับคนที่คิดถึงเกมนี้ก็ หาเซิร์ฟเวอร์ดีๆชวนเพื่อนมาเล่นก็สนุกดีนะ ภาพมันสวยที่สุดแล้วในในเวอร์ชั่น หลายๆเวอร์ชันนะครับผม มีหลายโหมดมี Guild Wars ด้วยนะ แล้วก็ออกไปทำนู่นทำนี่ได้หมดเนี่ย เนซึโกะ ร่างเทพนะ อันนี้ก็รับของไปธรรมดานะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีเกมอะไรเล่นใช่ไหม turn-based พอดีอะ แต่อีกโค้ดยังใส่ไม่ได้วะ ก็เวอร์ชันนี้เลยครับเป็นเวอร์ชันที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็มีโอ้โห มีคนทำมาเยอะเลยแต่เนี้ย นี่ถ้าเลเวลสิบห้าก็จะได้อีกสิบใบนะผม แต่ผมแม่งคุ้มแล้วอะเออเปิดสองทีได้สองตัวเลย <laughs> ดูดิ เอส อาร์ นะครับกับ เอส อาร์ นะมันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวลองทำตัวนี้เลย ดู skill นะ นี่เราก็ไปดูได้ จดหมายไม่ได้รับเลยนะผม ถ้าไม่ตายหรืออะไรไม่รู้นะนะ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะผมนี่ ถ้าอยู่เซิร์ฟไม่มีใครเติมก็ดีไปนะผมก็ ตีกีวอลนี่ได้ของเยอะมาก แต่ถ้าเจอเซิร์ฟเวอร์ที่ไปเจอแล้วแม่งแกล้งกันนี่ลำบากจัดเลย <laughs> ไม่ได้ผุดได้เกิดเลยครับผมต้องไปหาเล่นเซิร์ฟใหม่ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไปเล่นกันก่อนเนาะ แก้ขัดนะฮะ ทั้ง iOS และ Android นะเกมเปิดแล้วนะฮะแต่ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็โค้ดด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับผม